ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Rich รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับ ยิ่งดูยิ่งรู้ ยิ่งดูยิ่งรวยครับ พบกับผมทรงพันธ์ พุกจินดานะครับ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับ คุณผู้ชมครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะนำคุณผู้ชมไปติดตามปาฐกถาพิเศษนะครับ อนาคตไทยกับทศวรรษใหม่แห่งการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับ โดยดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะครับ รองนายกรัฐมนตรีนะครับ ว่ารัฐบาลจะวางโครงการระยะ ห้า ปีนะครับ เพื่อผลักดันเศรษฐกิจไทยให้ขยายตัวได้นะครับ รายละเอียดจะเป็นเช่นไรนะครับ ไปติดตามพร้อมกับผมเลยครับ
ขอคำขอ สูงมากในปีประมาณปีสองปีก่อนหน้า แล้วก็ต่ำเมื่อปีที่แล้ว แต่ปีนี้มันเห็นชัดเลยว่า apply ที่ขอเข้ามาเนี่ยมันโตเอาโตเอา คือเขาเริ่มเข้าใจเขาเริ่มปรับตัว สิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่ว่าเราจะทำยังไงที่จะไปให้เขาเนี่ย apply แล้ว ให้มาลงทุนจริง ผมต้องเดินทางไป เพื่อให้เขารีบมาลงทุน ให้เขามาตั้ง headquarter ที่เรา นี่คือความพยายามที่เราจะพยายามเปลี่ยนจากอุตสาหกรรมเก่า ซึ่งอาศัย cheap labor ของเราเนี่ย ไปสู่อุตสาหกรรมใหม่ ซึ่งสามารถไปก่อให้เกิด innovation และ startup ใหม่ ฉะนั้นการลงทุนใหม่ๆที่เราเกิดขึ้นนั้นมันจะมีทั้งของเก่าและของใหม่ ไม่ใช่ไปบ้าเทคโนโลยีอย่างเดียว ไฮเทคให้พวกไฮเทคก็ไฮเทคอย่างเดียว ประเทศเรามีสิ่งที่เขาไม่มีคือเรามีเกษตร แต่ในขณะเดียวกันอะไรที่ไม่มีเทคโนโลยี อนาคตไปไม่รอด เราก็ต้องเอาเทคโนโลยีมาผสมผสานเข้ามา ดิจิทัลเป็นสิ่งสำคัญ เราก็ต้องเข้าไปสู่ดิจิทัล ไอ้ทุกสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราพยายามที่จะผลักดัน แล้วก็พัฒนา เรารู้ว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันเดินยังไม่เร็วพอ เพราะแรงของเอกชนยังแผ่ว เอกชนไทยยังชั่งใจ แต่เอกชนต่างประเทศนั้นเขากล้าลงทุน เพราะว่าเขามองว่าอนาคตเขามองไกล เขาไม่ได้มองแค่ปีสองปี เขามองว่าอนาคต gateway ในอาเซียนมันไม่มีทางหนีพ้นจากเมืองไทยได้แน่นอน ถ้าเราไม่ตีกันซะก่อนนะ ฉะนั้นเขาวางเขามองไกลว่าอีกสิบยี่สิบปีจะเป็นยังไง แต่เราของเราต้องการความชัวร์ ฉะนั้น การลงทุนจากเอกชนไทย จึงยังไม่เข้มข้น private investment ต่อ จี ดี พี ยังอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยมีถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนปี สี่สิบ กระทรวงการคลังเพิ่งออกมาตรการหยกๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนที่ผมไปญี่ปุ่น พูดง่ายคือว่าอะไรที่คุณลงเป็นค่าใช้จ่ายในการลงทุนเนี่ย ถึงแม้โครงการลงทุนยังไม่เสร็จ สิ้นปีคุณสามารถที่จะเอาไปหักภาษีได้สองเท่า สิ่งเหล่านี้ที่คุณคำนวณดีๆเนี่ยคุณลงทุนน้อยมากเลย แต่คุณสามารถไป พัฒนาขยายกำลังการผลิตพัฒนากระบวนการของคุณให้ efficient ทันสมัยขึ้น เอกชนไทยแทนที่คุณจะ hold cash ไปฝากแบงก์ แบงก์ปล่อยสินเชื่อไม่ได้ ทำไมคุณไม่เอาเงินเหล่านั้นมาลงทุนเมื่อคุณลงทุนแบงก์ก็ปล่อยสินเชื่อได้ดอกเบี้ยมันก็สูง แทนที่จะให้แบงก์เนี่ยเงินท่วม แล้วมาบ่นว่าดอกเบี้ยต่ำ แบงก์มีไว้ทำอะไร ปล่อยสินเชื่อ ฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของเอกชนที่ต้องกล้าลงทุนในขณะนี้ประเทศของคุณน่ะ คุณจะไปอยู่ประเทศไหน ฉะนั้น เดี๋ยววันนี้คุณคีรีช่วยพูดหน่อย วันก่อนเจ้าโสธนินพูดแล้ว ถ้าไม่ขนาดนี้ดอกเบี้ยอย่างนี้คุณไม่ลงทุนคุณจะลงทุนเมื่อไหร่ แล้วคุณลงทุนในประเทศของคุณเองมันจะไปหนีไปไหน ฉะนั้นถ้า factor ทุกตัวมันขับเคลื่อนไปผมเชื่อมันจะค่อยๆดีขึ้น ฉะนั้นไอ้การปฏิรูปเนี่ยมันก็เกิด ผมพูดที่ญี่ปุ่นบอกว่าปัจจัยตัวที่สองนอกจากเรื่องของการปฏิรูปเนี่ยผมไม่มีเวลาพูดในรายละเอียดแต่ปัจจัยที่สองที่สำคัญก็คือว่ามันมีโครงการลงทุนของเรา ซึ่งเราไม่ได้ลงทุนมานานแล้วก็คือโปรเจกต์ทั้งหลาย ถ้าเราแยกให้ดีๆคำว่า infrastructure มันมีความหมายสูงมากเลย แล้วผมก็มีความฝันของผมนะ infrastructure ทางด้านของเศรษฐกิจเนี่ยเห็นชัด ก้อนหนึ่งเลยคือเรื่องของ physical เดี๋ยวท่านอาคมจะมาพูดเลย ไม่ว่าจะเป็นถนนรถไฟ airport สนามบิน ท่าเรือ รถไฟฟ้า พลังงาน ท่านเชื่อไหมว่าพลังงานเนี่ย เฉพาะพลังงานนะ ภายในปีสอง ปีหกห้าเนี่ยจากวันนี้ไปเนี่ย มีงบลงทุนเกือบที่วางไว้เนี่ย เกือบ สองจุดห้า ล้านล้าน ใกล้เคียงกับของ คมนาคมเลยเรื่อง physical ฉะนั้นแค่โครงการของคมนาคมกับโครงการของพลังงาน ยังไม่รวมโครงการของดิจิทัล ดิจิทัลเนี่ยภายในเวลาห้าปีเนี่ยอย่างน้อยๆก็ประมาณห้าแสนล้าน ดิจิทัลเนี่ยปีนี้ลงทุนแน่ๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน ฉะนั้นหลายสิ่งจะต้องมีการจัดซื้อจัดจ้างร่วมกับภาคเอกชน ท่านก็เตรียมเอาไว้ ฉะนั้นโครงการเหล่านี้จะค่อยๆขับเคลื่อนออกมาขับเคลื่อนออกมา ตอนที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยผมก็บอกเขาบอกว่า ตัว physical เนี่ยเกิดแน่นอน ตัวหนึ่งที่ต้องการบอกเขาเลยก็คือว่าไอ้ตัว Eastern Economic Corridor เดี๋ยวท่านอาคมมาพูด ก็คือตัวที่กรุงเทพแหลมฉบังซึ่งเรามีอยู่แล้วขยายเฟสสามแหลมฉบังต่อไปถึงระยอง ไอ้ตรงที่เป็นท่าเรืออุตภเปาสนามบินอุตภเปายกระดับมันขึ้นมา รถไฟฟ้าความเร็วสูงรถไฟความเร็วสูงเชื่อมโยงเชื่อมโยง ตรงนี้เป็นแอ่งซึ่งมี petrochemical มูลค่านับล้านล้านเลย ที่เป็นวัตถุดิบสำคัญของไฮเทค ฉะนั้นผมไป test market ที่ญี่ปุ่นไอ้ตรงนี้เนี่ย เขาซื้อทันที ให้โครงการเหล่านี้เฉพาะตัว Eastern Economic Corridor เนี่ยผมนับเม็ดเงินจากคุณอาคมไปแล้วเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าหลายพันล้านเหรียญทีเดียว ที่ต้องลงในกลุ่มเหล่านี้และมันจะต้องเร่งเครื่อง ฉะนั้นเรามองแล้วเนี่ยตรงนี้มีโอกาสมีศักยภาพสูงมาก แต่ infrastructure ของผมเนี่ยผมไม่ได้หมายความแค่นั้น infrastructure มันมีอีกกลุ่มหนึ่งเลยที่เขาเรียกว่าไอ้ social infrastructure โครงสร้างพื้นฐานทางสังคม คนเรามันไม่ได้ประเทศมันไม่ได้ดีขึ้นเพียงแค่ว่าเศรษฐกิจเดิน เรื่องของ การศึกษาโรงเรียนเนี่ยนะคือ social infrastructure museum โรงพยาบาล พวกนี้คือตัวหล่อหลอม จิตใจคนเราสุขภาพของคนเรา ฉะนั้น หลายตัวทีเดียวอย่างเช่น เรื่องของ ที่เราเอาเงินไปลงในชนบท สามหมื่นห้าพัน ล้าน ให้เขาไปลงในสิ่งซึ่งชาวบ้านต้องการ เช่นแหล่งน้ำเช่น ยุ้งฉางฝาย โรงแปรรูปเล็กๆเขาไม่เคยมีมาก่อนอันนั้นเราถือว่าเป็น infrastructure ทางเศรษฐกิจซึ่งเรา inject เข้าไป ให้เขามีในสิ่งเหล่านี้เป็นขั้นเป็นตอน แต่มีอีกส่วนหนึ่งเลย เช่น เวลาในชุมชนชนบท เวลาเด็กเกิดมา จะดูแลเขายังไงก่อนที่เขาจะเข้าโรงเรียน คนแก่ในชนบท เขาจะอยู่กันยังไงเมื่อลูกหลานมาทำงานในกรุงเทพหมด ไอ้การที่ไปดูแลเด็กคนแก่ชุมชนซึ่งเขายังขาดหลายๆสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งซึ่งเรามองข้ามมาตลอดและมันเป็นหน้าที่ของอีกหลายๆกระทรวงที่ผมไม่ได้ดูแลอยู่แต่ผมจะพยายามผลักดันในโครงสร้างเหล่านี้เพราะว่า งบประมาณหลายส่วนต้องไปทางนั้นเป็น social infrastructure แล้วยิ่งไปกว่านั้นไอ้สิ่งที่ทำให้ประเทศเราอยู่ได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ physical ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจแต่มันเป็นเรื่องของศีลธรรมเรื่องของคุณธรรม พุทธศาสนาเอ่ย value ของในสังคมเอ่ย โครงสร้างของครอบครัว ไอ้สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ต้องลงทุนทั้งสิ้น ถ้าเราคิดจะลงทุนในสิ่งเหล่านี้เราจะรู้เองว่าเราควรจะลงทุนอะไร เราต้องถามตัวเราเองเนี่ยสมัยพี่วิชิตกับผมเนี่ย ทำไมเราถึงมาถึงตรงนี้ได้ทั้งที่พ่อแม่เราไม่มีตังค์ เอ๊ะใครทำให้เรารู้จักคิด ครอบครัวหรือเปล่า โรงเรียนหรือเปล่า ศาสนาหรือเปล่า อะไรที่เป็น bonding ทำให้เราเนี่ยสามารถเป็นประเทศที่ปึกแผ่นเอ๊ะชาติศาสนามหากษัตริย์หรือเปล่า ไอ้นี่คือ social infrastructure ที่คุณจะต้อง ลงทุนกับมันวัฒนธรรมเหล่านี้ต้องลงทุนกับมัน แต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเรายังไม่มีโอกาส ฉะนั้นคนที่เกี่ยวข้องควรจะเริ่มคิดในสิ่งเหล่านี้ ไอ้นี่เป็นความฝันของผมนะแต่ยังไม่รู้จะทำได้มากน้อยแค่ไหน มันมีอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากคือ political infrastructure political infrastructure มันมีสองซีกซีกหนึ่งคือ economic อีกซีกหนึ่งคือการเมืองเพียวๆผมจะไม่พูดถึงการเมืองเท่าไหร่เอา economic ก่อน ทางด้าน economics ถ้าไปพูดถึง political infrastructure เนี่ยมันหมายถึง institution หมายถึงสถาบันหมายถึงนโยบาย ที่จะหล่อหลอม ทำให้เกิดสิ่งแวดล้อมที่เกื้อหนุนต่อความเชื่อมั่น ของการลงทุนจากต่างประเทศของนักลงทุนทั้งหลาย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ พวกนี้มันจะเกี่ยวข้องกับนโยบายต่างๆสถาบันที่จะให้เขาเกิดความเชื่อมั่นว่าเรามีความยุติธรรม คุณมีกลไกองค์กรทั้งหลายที่แข็งแรงยกตัวอย่างง่ายๆเลย คุณมีการลงทุนในเรื่องของศุลกากรเพียงไหนที่จะให้เกิด transparency คุณมีการลงทุนเพียงใด ในสิ่งที่ทำให้เกิดความโปร่งใสในการ ลงทุน Integrity Pact ที่เราทำไป เรื่องของ โครงการต่างๆที่ให้เกิดมีความโปร่งใสการมี Big Data มีข้อมูลการเปิดเผยข้อมูล การทำ e-payment เพื่อให้ไม่สามารถหลบเลี่ยงภาษีได้ ไอ้นี่แหละคือสิ่งที่เกิดความเชื่อมั่นขึ้นมาซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นมันเป็นเขาเรียกว่า institution หรือ policy เพื่อสร้างความเชื่อมั่น กับธรรมาภิบาลของประเทศนี้ ไอ้นี้เป็นสิ่งที่ต้องลงทุนและสิงคโปร์เนี่ย มันกินเราขาดตรงนี้ เรามองข้ามสิ่งเหล่านี้ตลอดเราพูดถึง infrastructure เราพูดถึงเรื่องของรถไฟเรือเรือบิน เรามองตรงนี้ขาดไปเลย ฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ก้อนนี้สำคัญมาก อีกสิ่งหนึ่งของการเมือง political infrastructure ไม่ทางทางเศรษฐกิจ ตรงนี้พอพูดถึงเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานทางการเมืองทุกคนคิดถึงเลือกตั้งพรรคการเมือง อันนั้นก็ว่ากันไป แต่หัวใจเลยเนี่ยของโลกที่เขามีการเมืองจริงๆเนี่ยที่เขาแข็งแรงได้ เพราะเขามีสิ่งที่เขาเรียกว่า civil society มีภาคประชาสังคมที่แข็งแรง เมื่อภาคประชาชนภาคประชาสังคมที่แข็งแรง มันร่วมกันระหว่างประชาชนเอกชนราชการมาร่วมกัน มันก่อให้เกิด สิ่งที่เรียกว่า social capital ทุนทางสังคม เกิด social trust คือความเชื่อมั่นระหว่างกันในสังคม ทำอะไรก็เกิด ทำอะไรก็สำเร็จ คนไหนคอร์รัปชันสังคมยืนขึ้นมาทีเดียวไอ้หมอนั่นจอด เพราะว่าภาคประชาชน ประชาสังคมมันแข็งแรง ตรงนี้เนี่ยคุณดูอย่างเกาหลีใต้ คุณดูอย่างสิงคโปร์ เขาแข็งแรงมากนี่แหละคือ political infrastructure ที่แท้จริง ถ้ามีอย่างนี้เกิดขึ้นมา คนในสังคมมันก็จะมีจิตสำนึก มีความมั่นคง รู้ว่าความรับผิดชอบมันมาพร้อม freedom เมืองไทยตรงนี้เคยมีนักวิชาการมาศึกษา อ่อนมาก เพราะเราไม่เคยมีสิ่งเหล่านี้มากเท่าไหร่นะ อันนี้คือสิ่งที่ผมบอกญี่ปุ่นบอกว่ามันมามีปัจจัยข้อที่สามซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลนี้มี นอกเหนือจากในเรื่องของการปฏิรูปประเทศ นอกเหนือไปจากการที่ เราลงทุนในโครงการใหญ่ๆมันคือสูตรที่สามซึ่งผมบอกว่ามันเป็นแรงหนุนส่งจากภายนอก ซึ่งมีอยู่สองตัวตัวที่หนึ่งก็คือในเรื่องของ เอประชารัฐ ประชารัฐคือความพยายามที่เราจะเอาทุกภาคส่วนมาร่วมกัน ให้มันเกิดเป็น networking ภาคเอกชนภาคประชาชนภาคทุกภาคส่วนเข้ามา ให้มันเกิดมีการทำงานร่วมกันเชื่อมโยงกันเป็น networking เป็น social capital ที่มาช่วย โครงการอย่างที่เมื่อกี้ผมกล่าวมาเช่นผมบอกว่าต้องการมี museum ต้องการให้ไปดูคนแก่ในชนบท รัฐบาลอย่างนี้จะเอาตังค์ที่ไหน แต่ถ้าทุกคนมาเกื้อหนุนกันมันจะทำสิ่งเหล่านี้ให้ง่ายขึ้น แบงค์ทั้งหลายถ้ามาช่วยสิ่งเหล่านี้ นอกจากเกิดสตาร์ทอัพทางเชิง economic ทางสังคมคุณหญิงชฎาอยู่ตรงนี้ เข้ามาช่วยตรงนี้สิ มันก็จะก่อให้เกิด bonding ของไอ้สิ่งที่เรียกว่า social capital แบบไทยๆของเรานี่แหละ เราไม่ต้องไปเรียกว่าประชาสังคมนะผมจะเรียกว่าประชารัฐอะ แต่คราวนี้มันก็มีการโจมตีว่าอยู่กันอย่างนี้ทั้งที่ตอนนี้เนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์เลยที่เอกชนเนี่ยยอมเข้ามาเปลืองตัว คุณการตระกูลฮุนเนี่ยผมมาใช้งานจนกระทั่งไม่รู้จะทำไงแล้ว นะแต่ละคนแต่ละคนเข้ามา ตรงนี้คือสิ่งที่ผมบอกว่านี่คือ Social และ Political Infrastructure ซึ่งมันเริ่มจะเกิดขึ้น และแรงหนุนส่งสิ่งที่สองที่ผมบอกทางญี่ปุ่นก็คือว่า เอ อี ซี เอ อี ซี เนี่ยช่วยเรามากทีเดียว แม้ว่าโลกจะลง ก่อนจะเกิด เอ อี ซี เนี่ยนะครับ trade ของเราการส่งออกของเราไปกลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยมันแค่ประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มันอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะ หมายความว่า activity เนี่ยมันเกิดสูงมากทีเดียวเมื่อว่าการท่องเที่ยวเมื่อว่าเรื่องของการค้าขายและการลงทุน ท่านเชื่อไหมครับว่า ตั้งแต่เราประกาศนโยบาย ไอ เอช คิว นะ International Headquarters ที่เมืองไทยเมื่อปีต้นปี มกราปีที่แล้วถึงวันนี้เนี่ย มีบริษัทมาจดทะเบียนเป็น Headquarter เราเนี่ยที่นี่เนี่ย สี่สิบเก้า บริษัท ล่าสุดคือหัวเว่ยเขาบอกว่าเหตุผลที่เข้ามา นอกจากเรื่องนโยบายดิจิทัลชัดเจนแล้ว เหตุผลสำคัญก็คือว่า ประเทศข้างๆเรา เติบโตสูงมาก ยิ่งเติบโตนี่ไม่ได้เป็นคู่แข่งเรานะ ยิ่งเขาโตเท่าไหร่เนี่ยมันความชัดเจนชัดเจนแล้วว่าเมืองไทยคือ gateway คนเขาไม่ได้ไปบอกว่าเขาจะไปตั้ง headquarter ที่เขมรหรือว่าเวียดนาม เขาบอกเขาจะมาตั้งที่เมืองไทยแล้วเขาก็จะ expand ไป หัวเว่ยใช้ headquarter จากเมืองไทยเนี่ยดูแล สิบเอ็ด ประเทศ ไปญี่ปุ่นคราวนี้ทั้งอายิโนโมโตะทั้งบริษัทที่ทางด้านอาหาร ผมจำชื่อบริษัทไม่ได้แล้วที่ทำพวกเกี่ยวกับพวก pharmaceutical ด้วย เหตุผลเหมือนกันเลย คือข้างบ้านเราเนี่ยมันโตขึ้นมา และเขาต้องการมาใช้ headquarter จากเราดูแล เอ อี ซี ยิ่งเกิด แล้วถ้าเราลงทุนในสิ่งที่คอยกำจัดไอ้เรื่องของขวากหนามออกไป ปัญหาแรงงานที่เคยมีมันก็เบาบรรเทาลงเพราะว่าเราสามารถใช้แรงงานของเพื่อนบ้านได้ พัฒนาเขาขึ้นมา ไอ้แรงหนุนส่งเหล่านี้นี่แหละก็คือส่วนที่ทำให้เราเนี่ย ดีขึ้น โดยตลอด ฉะนั้นในขณะที่โลกมันกำลังทรงกระสุด เราต้องหัดพึ่งตัวเรา โตจากภายใน แล้วแม้ว่ามันจะไม่โตแบบพวกภาพเพราะโลกมันจะทรงกระสุดแล้วคุณจะโตได้ยังไง เอาแค่ว่าประคองไว้อย่าให้ทรุดตามโลก ถ้ามันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นสักหน่อยหนึ่ง ช่วยกัน cheer up ให้กำลังใจกัน ไม่ต้องกลัวถ้าวันนี้จะเป็นคู่แข่ง ผมอ่านเจอมีมีคนพูดบอกว่าอะไรนะ เอ่อ ไอ เอ็ม ดี บอกว่าเราดีขึ้นเฮ้ยต้องฟัง ดับเบิลยู อี เอฟ ดับเบิลยู อี เอฟ ดังกว่า ไอ เอ็ม ดี ผมถามคำถามในใจว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยเราจะให้ประเทศไทยดีขึ้นหรือไม่ให้มันดีขึ้น งงมาก ทั้งที่เมื่อก่อนนี้มันก็คู่กันมาตลอด ฉะนั้นผมก็บอกว่า เอาการเมืองออกจากบ้านเมืองเสีย ช่วงเวลาปีหนึ่งที่เหลือเนี่ย เราจะทำงานหนัก เราจะจี้ชัยกับทุกคน คนที่ถูกผมจี้ชัยผมเชื่อว่าเขาไม่โกรธผมอะ เพราะว่าไม่มีอะไรที่เป็นส่วนตัวเลยเราจะพยายามทุกคน เพราะว่าช่วงปีนี้สำคัญมากจะหมู่หรือจ่าเนี่ยจะรู้กันช่วงนี้นะ นี่เมื่อเช้านี้ก็ได้ข่าวว่าไอ้ World Bank เริ่มปรับลดโลกอีกแล้วนะครับ ก็ปรับไป แต่งานของรัฐบาลมันไม่ใช่แค่ปรับเราต้องเดินหน้า แล้วรัฐบาลเดินหน้าคนเดียวไม่ได้มันต้องมีประชาชนมันต้องมีเอกชนเข้ามาร่วมกับเรา ฉะนั้นผมก็อยากให้มีกำลังใจ เดินหน้าด้วยกัน ถ้ามันจะลำบากก็ลำบากด้วยกันประเทศไทยมันของเราทุกคน นะครับ ฉะนั้นมองหน้าผมไว้ ยังยิ้มได้ ถึงแม้จะไม่ค่อยมีแรงเพราะว่าไม่ค่อยมีแรงเพราะว่าอายุผมก็หกสิบสามขึ้นหกสิบสี่แล้ว ไม่เหมือนพี่วิชิตยิ่งอายุมากก็ยิ่งฟิต รู้อย่างนี้เนี่ยผมเดินมาทางสายเอกชนเนี่ย ฟิตกว่า นะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับผมใช้เวลาไปพอสมควร ก็หวังอย่างยิ่งว่าผมผมชมเชยนะครับไทยพาณิชย์เป็นประเทศเป็นบริษัทที่เป็นแบงค์ที่ลงทุนทีเดียว แล้วพลิกตัวได้เร็วมากกับโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงผมเชื่อว่าไทยพาณิชย์จะไปได้ดีมาก รู้จักคอยคนหนุ่มคนสาวทันโลกต่างๆก็ขอให้ไทยพาณิชย์ก็เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ ลูกค้าก็มากขึ้นเรื่อยๆโอเคนะครับขอบคุณมากครับ
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่